Welcome to Sky's Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์กฤต
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พามารู้จักอาจารย์กฤตค่ะ คือฝ้ายน่ะติดตามอาจารย์มาเรื่อยๆเลยนะคะ ทีนี้วันนี้จริงๆในส่วนของอาจารย์น่ะมีอะไรน่าสนใจมากมายเลย
ครับ
เอ่อที่สำคัญหลักๆที่เราจะมาวันนี้คือฝ้ายจะมาคุยเรื่องโคโลเคเซียนะคะ แต่ว่าเห็นต้นไม้ที่สวนแล้ว เราก็จะต้องเจาะค่ะแต่ละตัวเลย โอเค
ครับ
วันนี้ขอความรู้จากอาจารย์ค่ะในเรื่องเอ่อ การที่เรามีต้นไม้แล้วบางทีราคามันแบบสวิงไปมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อาจารย์อาจารย์ก็อยู่วงการต้นไม้มานานเงี้ยค่ะ ความคิดเห็นอาจารย์หน่อยว่า เอ๊ะสำหรับมือใหม่อย่างหนูเนี่ยค่ะ การที่ราคามันสวิงเนี้ยหนูจะมีวิธีวิธีการปรับตัวยังไงบ้างนะคะใน <laughs> ค่ะประมาณนี้
อ๋อได้ครับ ครับอ่าผมอยู่วงการต้นไม้มาตั้งแต่อายุสิบสี่
โอ้
ยุคอ่าสมัย อ่าว่านว่านนะฮะ อ่าที่สนามหลวงนะครับ
อ่า
ตอนก่อนผมอยู่กรุงเทพครับอ่าก็จะไปสนามหลวงไปซื้อต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
อ่าเมื่อตอนแรกก็ซื้อด้วยความรักครับ
ค่ะ
พอเริ่มขยายได้เยอะๆก็ขายมีคนมาขอขอซื้อก็กลายเป็นผมเริ่มอาชีพอ่าจับต้นไม้ก็สมัยตั้งแต่อายุสิบสี่
ค่ะ
แล้วก็มีการเรียนการอะไรก็โตขึ้นมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาอีกครั้งหนึ่งในยุคของลีลาวดี
ค่ะ
ต้นไม้เนี่ยมันมียุคที่ขึ้นสูงสุดแล้วก็ลง
ค่ะ
อย่างเช่นลีลาวดี
ค่ะ
ชวนชม
ค่ะ
แล้วก็บอนสีสับปะรดสีอะไรเงี้ยฮะมันก็
ค่ะ
มียุคของมันโกศล นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราเราคิดว่ามันจะล่มนะฮะมันจะล่มสลายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆอ่ะ เป็นการคิดที่ผิดนะครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าต้นไม้อ่ะ มัน มันไม่ใช่อ่า อะไรวัตถุ
สิ่งของที่ อ่า
วัตถุที่คงตัวสภาพนะต้นไม้มันมีสามารถส่วนขยาย
ค่ะ อ่า
อ่ามีความโต
ค่ะ
มีหน่อมีเมล็ด
อ่า
อ่าในทุกๆหนึ่งปีเนี่ยเราสามารถขยายต้นไม้ได้มหาศาลครับ
อ่า
อ่านั่นคือสิ่งที่ที่อ่า ที่ผมทำอยู่แล้วผมไม่กลัวนะฮะบางอย่างผมต้องยอมรับว่าเราซื้อมาแพง
ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดเราซื้อครั้งแรกๆเนี่ยที่มีน้อยหรือคนแย่งกันซื้อเพื่อที่จะไปทำตลาด
ค่ะ
แพงทุกตัวครับแล้วก็ก็เป็นจริงครับต่อมานะถ้ามันมีขยายเยอะๆราคาต้องลงเป็นธรรมดาลงเป็นตามลำดับนะฮะ
อืม ค่ะ
อ่าทีนี้ในระหว่างที่ราคาลงเนี่ยมันจะมีความสอดคล้องกับจำนวน
อ่า
นะครับ ในขณะที่วันแรกที่เราซื้อแพงมันมีไม่กี่ต้นนะครับแต่ในเมื่อระยะเวลาผ่านไปอ่าสักครึ่งปี
ค่ะ
อ่าเราสามารถขยายได้จำนวนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นซิงโกเนียมนะครับ
อ่า
หนึ่งปีเนี่ยมันขยายได้ พันต้น
โห
ก็หมายความว่าเราซื้อมาหนึ่งหน่วยนะครับในการลงทุนนะฮะได้พันต้น
ค่ะ
ถ้าวันนี้ซิงโกเนียมที่ต้นละหมื่นบาท
ค่ะ
นะครับ อ่าวันนี้จะราคาลงเหลือต้นละร้อยบาท
ค่ะ
พันต้นคูณร้อยเนี่ยเป็นแสนนะฮะ
อ่า
หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยคุณไม่ได้ขาดทุนเลยนะคุณได้กำไรตั้งสิบเท่าตัว
เอาจำนวนเข้าสู้
ใช่ครับ
อ่า
อ่าวันนี้คุณไปกลัวอะไรฮะในราคาที่มันต้นละหมื่นบาทแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งมันร้อยบาท
อ่า
อ่าแต่คุณจะกลัวทันทีถ้าคุณมีแค่ต้นเดียว
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับ อ่า
เนี่ยไฟไฟสนใจเรื่องโอกินาวาของอาจารย์มากค่ะอาจารย์ช่วยเล่า story ของโอกินาวาอาจารย์ให้หน่อยค่ะ
ผมผมใช้หลักทฤษฎีของของการทำต้นไม้คือแบบคนจนนะครับคือแค่หนึ่งต้น
หนึ่งต้น
ผมไม่ใช่เป็นนักลงทุนที่ซื้อมายกทีสิบต้นสิบแม่หรือร้อยแม่ผมมีแค่หนึ่งต้น
ค่ะ
ผมก็ใช้เวลาครับอย่างโอกิเนี่ยผมซื้อมาต้นเดียว
เนี่ยค่ะ ต้นแม่คือต้นไหนคะอาจารย์
ครับ ต้นนี้คือยอดเขาต้นแม่เขา
ต้นนี้คืออ่าต้นแม่ของเขา
ต้นเนี้ย ผมซื้อมาครั้งแรกเลยต้นสมัยที่ซื้อมาต้น ประมาณนี้ ครับประมาณนี้
ค่ะ
ครับแล้วผมก็เลี้ยงไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
อ่าประมาณสามเดือนเขาออกหน่อเต็มแล้วครับหน่อประมาณยี่สิบหน่อ
หมายถึงต้นเล็กๆที่เราซื้อพฤษภาสามเดือนออกยี่สิบหน่อ
ใช่ครับ
โอ้โห โอกิทำไมมันไวอย่างนี้
อ่า บางส่วนเราได้ขายไปเพื่อที่จะเรียกว่าเอาทุนคืนเอากำไรหรือเอาเงินที่กำไรไปซื้อต้นไม้อื่นต่อนะครับและที่เหลือเราตั้งแม่
อ่า ค่ะ
ทำไมผมเน้นว่าตั้งแม่การตั้งแม่คือการทำธุรกิจที่เรียกว่ายั่งยืน
อ่า ค่ะ
อ่าสมมติว่าถ้าวันนี้เราเราไม่ตั้งแม่เลยเราขายไปหมดเราเหลือต้นเดียวเท่ากับว่าเราพลาดโอกาสที่จะ
ค่ะ
ทวีจำนวนจากจากต้นอื่น
ค่ะ
พูดง่ายคือต้นอื่นอ่ะไปสร้างจำนวนให้กับผู้ที่ซื้อไป
อ่า
แต่วันนี้เราเราเราส่วนหนึ่งขายโอเค
ค่ะ
เพื่อเป็นการหมุนเงินนะครับสำหรับคนที่ลงทุนหรือต้องมีดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดคนเงินเย็นเนี่ยยังยังยังคนที่เขาเขาเขาไม่ได้สนใจเรื่องการค้าขายเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เขาตั้งแม่ แล้วพอถึงวันหนึ่งอย่างเงี้ยผมตั้งแม่ไว้ที่เก้าต้นโอกินาวานะครับถ้าวันหนึ่งเขาเขามีหน่อหน่อละสิบต้น
ค่ะ
หน่อละสิบต้นเท่ากับผมมีเก้าสิบต้น
เก้าสิบ ต่อหนึ่งล็อตที่อาจารย์จะสามารถปล่อยได้โหสุดยอด
ใช่ครับ ครับ แล้วแม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเราขายแค่หน่อเดียว
ใช่ ใช่
อ่ารอบละ นะฮะรอบสี่เดือนละ
อาจารย์บอกว่าไอ้ลูกหรือว่าต้นแรกๆอะค่ะเวลาเวลาออกมาจากต้นแม่เราควรที่จะเก็บไว้ขยายพันธุ์ก่อนอย่าเพิ่งขายไปซะทั้งหมด
เก้าสิบต้น เอ อ จริงๆก็แบ่งขายเป็นบางส่วนก็ได้นะครับแต่ถ้าต้นแรกอ่ะมันคือ ระยะเวลาส่วนใหญ่ที่ผมทำไม้มาหลายหลายชนิดผมจะหน่อที่หนึ่งเนี่ยผมจะเก็บไว้
เก็บไว้
อ่าหน่อที่สองขายเพื่อเอาทุน
อ่า
หน่อถ้ามันได้ทุนแล้วหน่อสามหน่อสี่เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วเราก็เก็บไว้ครับ
อ่า ค่ะ
คือไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะเก็บไว้หมดเรารอให้ให้ราคาร่วงแล้วคุณก็บอกบอกว่าอ่าราคามันร่วง
อ่า
รับไม่ได้แต่ไม่ใช่อ่ะมันสามารถขายด้วยเก็บด้วยได้นะครับในเวลาเดียวกัน
อ่า อ่าอ่า
อ่าเพราะต้นไม้ไม่ได้ออกหน่อเดียวครับมันออกเยอะมาก
อ่าค่ะ
ขอแค่เราเอาทุนเราคืนเสร็จที่เหลือยังไงมันก็เป็นกำไร
ใช่ครับ
อ่
แล้ว
จริงๆมันคือกำไรนะแต่แต่แต่คนมือใหม่ไม่เข้าใจอ่า
า อืม
มันมีครับมันมีการซื้อมาปุ๊บแล้วขายปั๊บ
ขายไปใช่ใช่
อันนั้นคือการที่เรียกว่าขยายขยาย ขนาด อย่างเช่นซื้อมาต้นละพันบาท
อ่า ค่ะตอนนี้
อ่าพอขนาดมันสูงขึ้นหน่อยคุณอาจจะขายห้าพันสูงขึ้นหน่อยหมื่นหนึ่ง
อ่า ค่ะ
อันนั้นคือการใช้เวลาในการ ขายขาดแล้วมีแค่ต้นเดียว
อ่า
ทำลักษณะนี้คุณจะเหนื่อยคุณต้องวิ่งไปหาสวนนู้นสวนนี้ไปเรื่อยๆเพราะคุณไม่มีของของตัวเองแต่ถ้าทำแต่ผมเนี่ยคุณไม่ต้องวิ่งไปไหนเลย
ใช่ใช่ อ่า ของเราม
ตั้งแม่ไว้รอ
ี
รอรอหน่อเขาเขารอดอกเบี้ยจากที่เขา
ให้เรานะคะอ่า
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าการทำที่ยั่งยืนแล้วไม่เหนื่อย
อ่า
<laughs> ครับผม
ขอทราบวัสดุปลูกของอาจารย์หน่อยค่ะสำหรับอโลเคเซียว่าอาจารย์ใช้วัสดุยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับง่ายมากเลยของผมดินถุง
ดินถุงเลยเหรอคะ
<laughs> ดินถุงใบก้ามปูครับ
อ๋อ
อ่ากลุ่มอโลกาเซียแล้วกลุ่มกลุ่ม โคโลคาเซียอโลกาเซียเนี่ยมันเป็นพืชที่อ่าชอบความเป็นกรดนิดๆเพราะว่าธรรมชาติเขาอยู่ในใกล้แหล่งน้ำความชื้นสูงห
กรดนิดๆอ่า
รือดินน้ำท่วมท่วมขัง
ค่ะ
อ่าอ่าแล้วก็สภาพอ่าที่อยู่ธรรมชาติเขาสมัยก่อนมันจะมีใบไม้ผมจะใช้ใบก้ามปู
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าถ้าไม่มีใบก้ามปูก็ซื้อดินสำเร็จรูปที่มีใบก้ามปู
ค่ะ
อ่าเพราะดินพวกนี้อ่ามันก็จะมีสภาพที่เป็นกรดครับ
ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดดินที่มีอ่าเรียกแกบ แกบเผาแกบดำเผา
แกบเผาอ๋อแกบดำ
อันนั้นมันเค็ม มันงามช่วงแรกครับแล้วมันก็จะทำให้ต้นไม้ตายช่วงหลัง
อืม
ครับ
แล้วถ้าเรามีใบไม้ชนิดอื่นอย่างใบไผ่ใบ เอ่ออะไรที่ลักษณะดูคล้าย
ใบที่บ้านที่เรามีอ๋อ
ได้ครับได้ครับเพราะมันเป็นการย่อยสลายจริงๆมันต้องมีเชื้อที่ย่อยสลายเพื่อเกิดเอนไซม์ในการสร้างอาหารให้เขา
อ๋อ อ๋อ
อ่าแต่นี้ใบก้ามปูเนี่ยมันย่อยยาก มันคล้ายๆออสโมโคส
อืม อ๋อ
ค่อยๆย่อยสลายแต่
ค่อยๆย่อย
ใบไผ่ใบอื่นน่ะมันย่อยเร็วมาก
ย่อยไว อ่า
มันจะทำให้
ๆแน่น
ทำให้ให้ปุ๋ยมันขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เสร็จแล้วมันก็จะจืดลง
อ๋อ
อ่าแต่ไม่เป็นไรเราถ้ามีปุ๋ยเคมีช่วยได้เช่นออสโมโคสลองก้นสามเดือนหกเดือนแต่อย่าเอาเยอะนะครับเอา
ค่ะ
ก็สังเกตดูที่ใบถ้าใบเขาออกไม่ไหม้แสดงว่า
เยอะไป
รับปุ๋ยเกินขนาด
อ่าค่ะ
ครับ แต่ถ้าเกิดเอาไว้ห่างๆครับอ่าเราสังเกต
ก็คือใช้ดินถุงเลยก็ได้โห
แล้วก็จะมีอะไรเพอร์ไลท์ไอ้คูมิเพอร์ไลท์อะไรนะที่ที่เขาผสมมาแล้วผมก็ผสม
ค่ะ
<laughs> อัตราส่วนก็เพื่อให้การระบายน้ำที่ดีขึ้น
แล้วจะรดน้ำคือสังเกตยังไงคะถ้าเราจะรดน้ำเขาเนี่ย
อ๋อ ผมลดน้อยแต่บ่อย
รดน้อยแต่บ่อยอ๋อ
<laughs> อ่าบางคนลดโชคเลยอันนี้ผมผมลดน้อยก็คืออาจจะวันเว้นวัน
อ่าค่ะมันแล้วแต่
ฮะ ก็คือลดลดไม่เยอะมากครับ
อ๋อแล้วแต่ความสะดวก
แต่บางคนลดโชคโชคก็หลายวันครั้งก็ได้
อ่าโอเคค่ะ
หรือบางคนขี้เกียจจริงๆก็ใช้จานรอง
อ่า
รองเพื่อให้ความชื้นขึ้นมาตลอด
อาจารย์จะจะแคะไข่แงะไข่เขามาเพาะหรือว่าจะรอเขาเป็นต้นออกมาคะ
อ๋อผมไม่ทำเลยนะพวกไข่
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าไม้มันรากกระเทือนอ่ะ อ่า บางทีการการการเอาหาไข่เนี่ยคือ
ค่ะ
ควรทำในช่วงที่เราอยากเปลี่ยนกระถางหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ
อ๋อ
เพราะว่าไม้ที่ที่ยกออกมาแล้วเนี่ยรากกระเทือนแน่นอนอ่าก็จะเฉาก็จะใช้เวลาพักฟื้นในระยะเวลาขั้นต่ำคือหนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
อ่าคือคุณต้องตัดใบหรือคุณเข้าตู้อบก็แล้วแต่
โอเค
แต่ไม้จะเสียเวลาไปหนึ่งเดือน
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าไข่มันมีมูลค่าบางคนเขายอมเสี่ยงที่จะจะหาไข่
เหรอ อืม
ระยะไข่ก็คือประมาณหกเดือนจะมีไข่ครั้งหนึ่งอ่าปีนึงสามารถที่รื้อได้สองครั้ง
ปีหนึ่งรื้อได้สองครั้งนะคะ
ครับ ผมไม่ค่อยได้รื้อบางทีถ้ามันงามมากๆก็ไม่มีไข่เหมือนกัน
อ๋อ ต้องอย่างงามมากไม้ทุกตัวเลยใช่ไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์บอก
<laughs> อ่า ก็ไข่มันเป็นรากอะเป็นปมรากอะครับ
ค่ะ
มันเป็นส่วนขยายอ่าถ้าเขาคิดว่าเขาเขามีอายุมากพอเขาก็จะสร้างตัวนี้ขึ้นมาครับ
อ่า อืม อ่า อันนี้ในส่วนของเอ่อโอกินาวานะคะเดี๋ยวขอไปขอสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับซิงโกเนียมด้วยค่ะอาจารย์ขา
ครับ
อ่า ซิงโกเนียมเนี่ยอาจารย์เริ่มมายังไงบ้างคะทำหนูเห็นมีเยอะเชียว
อ๋อ <laughs> ซิงโกเนียมน่ะมันเป็นเรื่องราวที่ผมอยากรู้ว่าอ่า
อันนี้เดินไปทางนู้นก็ได้
หนึ่งหนึ่งปีเนี่ยมันจะขยายได้ขนาดไหนอ่าอันนี้ผมขายไปเยอะนะฮะหมายถึงว่าผมจะตั้งเป้าไว้ที่ว่าอย่างต้นซิงโกเนียมที่ชื่อมิลคอนฟิติ
อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับอ่านั้นซื้อจากคุณเคนนะนะ
เหรอ
<laughs> ซื้อจากเคนครับ
ฝั่งนู้นเหรอคะ
ครับครับ
อ่าที่ไต่เสาเดี๋ยวนี้นู่นนู่นนู่น
อ่าใช่ครับอันนี้คือตัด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 มาชำนะตัดมาชำแล้ว
อันนั้นจากเคน อ่า
อันนี้คือหน่อก็ทุกๆสี่เดือนเนี่ยเราจะตัดได้สิบข้อครับ
ทุกๆสี่เดือน
ใช่ครับ
อ่า
อ่าถ้าตั้งแม่แล้วอีกสี่เดือนก็มาตัดอีก
อ๋อ
สิบข้อหนึ่งปีเนี่ยตัดสามรอบ
ก็สามสิบ
ครับก็เท่ากับว่าสิบต้นแล้วมาร้อยต้นแล้วก็มาพันต้น
อ่าได้สามสิบ อ๋อ อ๋อ
ถ้าคุณมีพันต้นคุณค่อยขายเนี่ยคุณนอนขายเลยนะ
เนาะ
ในขณะที่คนขายสมัยก่อนก็คือตัดครั้งแรกสิบข้อขายเก้า
โอ้โห
อ่าแล้วรออีกสี่เดือนก็มาขายเก้า
อ่า
สี่เดือนขายเก้า
อืม
หนึ่งปีขายแค่ยี่สิบยี่สิบเจ็ด
อ่าใช่ใช่
ข้อเองในขณะที่ผมทำอย่างเงี้ยไม่ขายเลยเนี่ยผมจะมีพันข้อ
ในหนึ่งปี
ในหนึ่งปีอันนี้คือแนวคิดผมนะอันนี้ผมก็ทำให้เขาเห็นนะว่าอ่ารอบแรกนี่ผมตัดไปแล้วสิบต้น
อืม ค่ะ
เดี๋ยวรออีกสี่เดือนผมก็จะตัดอีก
อ่า
สิบข้อนะครับ
ค่ะ แล้ววัสดุซิงโกเนียมของอาจารย์นะคะ ใช้อะไรบ้าง
โอ้คล้ายๆกัน <laughs> ผมใช้ดินอ่าเมื่อก่อนเคยใช้ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับ
เหมือนกันเลย อ่า ค่ะ เป็นไงบ้างคะอาจารย์
อ่าไม่ค่อยงาม
ไม่ค่อยงาม
อ่าผมไม่ค่อยได้ให้ให้ปุ๋ยอ่ะ
อืม
ก็เลยอ่าให้ใช้ดินแต่ดินดินมันมีปัญหาคือพอดินมันหมดอายุปุ๊บเนี่ยมันจะแข็ง
อ่า ใช่ค่ะ
เราต้องคอยดูแลครับว่า
แน่นหน่อย
ครับอย่าให้มันแข็ง
อ่า
ก็คือผสมไอ้เนี่ยเพอร์ไลท์เนี่ยผสมอะไรเข้าไปเยอะๆ
อ่า
ครับ
แล้วก็ใส่ออสโมโคสแค่นั้นน่ะเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าครับพอออสโมโคสผมจะใส่ต่อเมื่อรากมันเดินดีแล้ว
หรือว่าไงคะ อ่า
เราให้ใส่จะไม่ใส่พร้อมกันทั้งทุกครั้งแรกที่ปลูก
ช่วงแรกๆ ถ้าไม่ค่อย ถ้าไม่มีรากก็คืออย่าไปใส่เขา
อ่าช่วงชำเนี่ยผมจะไม่ใช้
อ่า
ฮะ
ค่ะ
พอรากเขายังไม่แข็งแรงพอที่ไปรับปุ๋ยครับ
ต้นไม้ทุกชนิดเลยเนาะอาจารย์เนาะที่แบบว่าเพิ่งชำก็อย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ย
อ่าใช่ครับ
ค่ะ โอเค
เพราะบางทีมันรากมันยังรับไม่ได้
อ่าโอเคอ่ะทีนี้ไฮไลท์แล้วค่ะ
<laughs> ครับ
Colocasia ของอาจารย์ค่ะต้องไปทางไหนคะ
โคโลกเตียโคโลกเตีย เอาตรงไหนก่อนดีอ้าวปลูก
เอาปลูกใหญ่เลยไหมคะ
เดี๋ยว
เรามาพบกับอาจารย์กฤตใน อี พี ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับ Colocasia ล้วนๆเลยค่ะ ทั้งการเอ่อเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์แยกเอ่อตัดข้อตัดไหลนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ